ไม่ใช่เกิดมาเล่น ไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆ แต่เพียงเท่านี้ ถ้าบุคคลใด เกิดมาเพื่อ ผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้ว ชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมัน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า กามคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไร มันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสาร เพราะบรรดารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งหลาย มันก็มีอยู่ในตัวนี่หมดแล้ว ไม่ใช่มีแต่ภายนอกนั้น รูปก็ได้แก่รูปร่างกายทุกส่วนนี้ เสียงอันนี้เสียงคำพูดคำจาต่างๆนี่ มันก็มีอยู่ในนี้นี่ กลิ่นอย่างนี้นะ มันก็มีอยู่ในนี้ในกายนี่ รสก็มีอยู่นี้ สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีอยู่ในนี้ ลองคิดดู จะมีอยู่ที่ไหนล่ะ มันมีอยู่ในนี้แล้ว ทีนี้เมื่อเราเพ่งดูในนี้ เห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่ สดสวยงดงามอะไรเลยอย่างนี้ เมื่อมันเห็น รูปอันนี้มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่สวยไม่งามแล้วรูปอื่นมันก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกัน เสียงกลิ่นรสก็ดีสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกัน เมื่อเห็นในนี้มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอะไรแล้ว ภายนอกนู้นมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเหมือนกัน เมื่อเห็นในนี้ว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจอะไรเลย อย่างนี้นะมันก็ต้องเห็นสิ่งภายนอกนั้นไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเหมือนกันนะ แต่ว่าทำอย่างไรได้ ไหนๆมันก็ได้เกิดมาแล้ว ได้มาอาศัยอยู่ขันธ์ห้านี่แล้วจะฆ่าตัวตายเสียอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้อง ก็เป็นกรรมเป็นเวร เมื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้ว ก็ต้องพิจารณาเห็นว่าการที่เราได้ขันธ์ห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะ บุญกรรมตกแต่งให้มา เพื่อให้เราได้สร้างบุญบารมีเพิ่มเติมของเก่า ให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับ จนกว่ามันจะเต็มบริบูรณ์ คนเราเนี่ยถ้าสั่งสมบุญไม่เต็ม บริบูรณ์ตราบใดแล้วก็ จะไม่ยุติลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะ ก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ร่ำไปอยู่งั้นแหละ เรียกว่าเราท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เพื่อให้มันเต็ม แต่ว่าบางคนก็ลืมตัวแบบนี้นะ ตนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบารมี นึกไม่ได้ ก็เลยเมาอยู่กับโลกอันนี้ไปโดยส่วนเดียว ดังที่เราเห็นกันอยู่นะบางคนนะ ไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลย ไม่สนใจในการที่จะละความชั่วทำความดีอะไร ก็อยู่ไปกินไปตามยถากรรมอย่างนั้นมีอยู่ถมไป เนี่ยเรียกว่าคนเรามันลืมตัวนะ มันลืมเหตุปัจจัยของชีวิต มืดแปดด้านเอาจริงๆไม่รู้ว่าตนเกิดมาเพื่ออะไร ไม่รู้จุดประสงค์เลย นั่นแหละ ทีนี้ผู้ที่ เคยมีสติสัมปชัญญะ เคยมีศรัทธามั่นในบุญในกุศลมาแต่ชาติก่อนนู้น พอเกิดมาชาตินี้บุญเก่านั่นแหละมันมาเตือนใจ ให้ระลึกได้ ให้ระลึกว่า นี่เราเกิดมานี่ เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี บุญบารมีที่เราทำมานั้นมันยังไม่เต็มมันยังน้อยอยู่ จำเป็นที่เราจะต้องพยายามสร้างบุญบารมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเรา แล้วก็ในขณะเดียวกันนะ สิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลย จะไม่สะสมมันไว้ขึ้นชื่อว่าบาป เพราะมันก่อให้เกิดทุกข์ อันผู้ใดมาระลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้นับว่าโชคดีเหลือเกินนะ นับว่าเป็นคนมีมงคล อยู่ในตนมากมายทีเดียวแหละ เพราะว่า ผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศล ให้มากขึ้นในตนของตน ในเวลาที่มีชีวิตเป็นอยู่เนี่ย เพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี้มันน้อยเหลือเกินนะ ถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดีไม่รีบเร่งละความชั่วแล้ว ก็จะไม่ได้ทำเลย พอแต่อ้างโน้นอ้างนี้อยู่อย่างนี้แล้วก็ ไปไปหน่อยหนึ่งความตายมาถึงแล้วก็แล้วเลย ไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแล้วไม่ได้ละความชั่ว ความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไรมันก็ติดสอยห้อยตามก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีก อย่างนี้แหละ มันจึงน่าเสียดายนะคนเราถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี้นะ ผู้ใดรู้ตัวได้แล้วอย่างนี้ มาสำรวจกวดดูตนของตนนะ เมื่อไม่เห็นว่า ความชั่วอันใดมีอยู่ในจิตสันดานของตนนะ อย่างนี้แล้วก็เพียรพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตใจให้ได้ นี่นับว่าเป็นวาสนาของผู้นั้นเลย ผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเอง ที่สกปรกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู้น ให้เป็นคนสะอาดสะอ้าน นั่นแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นน้ำสำหรับล้าง กิเลสอันมันทำให้ตนเองมัวหมองมานั่นน่ะ เช่นอย่างเอาทานการให้การบริจาคนี้เป็นน้ำสำหรับล้างความโลภความตระหนี่ หวงแหนต่างๆออกไปจากจิตใจเนี่ย เอาศีลหรือเมตตากรุณาธรรม นี่เป็นน้ำสำหรับล้างความโกรธความพยาบาท ต่างๆให้ออกไปจากจิตใจนี้ ไอ้ความโกรธความพยาบาทต่างๆหมดนี้ บุคคลจะไปเอาสิ่งอื่นมาล้างนะมันไม่ได้นะไม่ได้ มันไม่ออกละมันไม่ยอมออกจากจิตใจเลยถ้าไปเอาสิ่งอื่น จะไปเอามนต์กลคาถา อันวิเศษใดๆในโลกนี้ก็ตามเลยมาสาธยายมาบริกรรม เท่าไรนี่ความโกรธมันหาได้เบาบางไหม เพราะว่ามันคนละเรื่องกัน อย่างนั้น ก็ควรพากันเข้าใจ เนื้อหาแห่งความโกรธ ให้ได้ ความโกรธนี่ มันหมายความว่าไง เนื้อในใจความ ความโกรธนี่ก็ คือจิตใจที่ปราศจากเมตตานั่นเอง ปราศจากความรักใคร่เอ็นดูนั่นเอง นั่น ความโกรธนี่ก็หมายเอาความ ที่จิตใจหวังก่อความพินาศให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง นั่นแหละเรียกว่าความโกรธนี่ เนื้อในใจความแห่งความโกรธนะ มันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจ มันมีความมุ่งหมายอยู่อย่างนี้ เราจะไปเอาคาถาอาคมอื่นมาสาธยายกำจัดมันจะไปได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละ มันก็ต้องเอาความเอ็นดูกรุณานี่แหละมาลบล้างกันนะ มาโน้มจิตใจลงเพื่อความเอ็นดูสงสาร ในฐานที่เกิด มาแล้วเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เรียกว่าเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษมีชีวิตยั่งยืนอะไรอ่ะ เราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายชั้นใดคนอื่นก็ แก่เจ็บตายเหมือนกันนะ ไม่มีใครจะ ยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปเบียดเบียนเขา จะไปทำลายล้างชีวิตเขา หรือไม่ก็ตาม รูปร่างอันนี้มันก็ถึงเวลามันแตกดับมันก็แตกดับไปเองมันเลย เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องดำริที่จะไปทำลายร่าง ผ่านรูปร่างของใครตัวใครในโลกนี้เลยไม่จำเป็นนะ เพราะว่ามันจะแตกจะดับของมันอยู่แล้วนี่ ไม่จำเป็นต้องไปทำลายล้างมันเลย เพราะถ้าผู้ใดไปคิดทำลายล้างอย่างว่านี่มันก็เป็นกรรมเป็นเวร ตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้จบรู้สิ้น นี่มันต้องพิจารณาเห็นอย่างนี้มันถึงบรรเทาความโกรธความพยาบาทลงได้คนเรานะ อันนี้แหละนะว่าเป็นน้ำ อันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลย น้ำเมตตาน้ำกรุณา นี่ อันนี้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว ในพระพุทธศาสนานี้นะ ดังนั้นนะทุกคนต้องดื่มต้องพยายามดื่มน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในใจ ไม่ใช่ดื่มไว้ในร่างกายนะดื่มไว้ในใจ นั่นแหละ น้อมเข้าไปสู่จิตใจให้ได้ ไม่ใช่ว่า เพียงแต่จำเอาตัวหนังสือ ไว้ได้เท่านั้นแล้วนึกว่าตนมีเมตตาธรรมอยู่ในใจแล้วไม่ใช่ เพียงแค่นั้นหนึ่ง ไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่นัก ต่อเมื่อเราโน้ม เอา คำว่าเมตตาธรรมอันนี้เข้าไปถึงจิตใจจริงๆในใจของตนนั้นนะ คิดมุ่งหวังว่าที่จะ พยายามทำตนให้เป็นสุขและจะช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขเหมือนกันเท่าที่จะช่วยได้ ในใจนั้นไม่คิดที่จะทำลายล้างผลาญใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลย แม้ใครจะแสดงตนเป็นศัตรูต่อตนก็ช่าง นี่ ความเป็นผู้ตั้งใจไว้อย่างนี้เสมอเสมอไป อย่างนี้แหละความโกรธความพยาบาทมันถึงเบาบางไปจากจิตใจได้ ใจก็จึงสงบแน่วแน่ ถ้าว่าใครยังสะสมกิเลสเหล่านี้ไว้ในใจแล้ว ใจนั้นสงบไม่ได้เลย มันจะต้องฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่นั่นแหละ เพราะกิเลสนี่มันไม่ยอมให้ใจสงบนะลักษณะของกิเลส มีแต่มันปั่นใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้น อันนี้เป็นลักษณะของกิเลส อีกลักษณะหนึ่งก็ทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัว นั่นแหละ คนเรานี่ถ้าหากว่าจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วไม่มีความสุขเลย จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วหน้าตาก็หม่นหมอง ไม่ผ่องใสไม่เบิกบาน เป็นอย่างนั้น เพราะว่ากายกับจิตมันเนื่องกัน เมื่อจิตมันหมุนไปอย่างไร มันมีลักษณะอาการอย่างไร มันก็ทำให้ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของจิตนั้นได้ เพราะว่าจิตนั้นมัน มีอำนาจเหนือร่างกายนี้ มันเป็นอย่างนั้น แม้ความหลงก็เหมือนกันนะ เราก็ต้องเอาน้ำ คือ สติสัมปชัญญะนี่แหละเป็นน้ำสำหรับล้างความหลงให้ได้ ความหลงในที่นี้เนื้อในใจความแห่งความหลงก็หมายความว่า มันระลึกถึงเรื่องนั้นไม่ได้เลย หรือว่าระลึกได้แต่ว่าระลึก ไปในทางที่ผิด เข้าใจผิดไปในเรื่องนั้น โดยสำคัญว่าที่ตนเข้าใจนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่แล้วไม่ใช่มันถูกต้องมันเป็นทางไปสู่ทุกข์อย่างนี้นะ ท่านจึงเรียกว่าหลงนั่นแหละ ถ้าพูดกันอย่างให้ชัดๆลงไปอีก ก็หลงยินดีหลงยินร้ายอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัส ต่างๆในโลกนี้นะอันนี้เราเรียกว่ามันได้ความชัดเลยคำว่าความหลงนี่นะ เพราะว่า เมื่อบุคคลหายหลงแล้วนะ จักมองเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี่ไม่เป็นสิ่งที่น่ายินดียินร้ายอะไรเลย เพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันแปรปรวนมันแตกมันดับไป ไม่ใช่ของใครไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลย ไม่ได้อะไร ถึงแม้บุคคลใดจะส่งใจไปผูกไปพันไว้ ด้วยความยินดีก็ตามยินร้ายก็ช่าง ผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ของเหล่านั้นเลย นี่เพราะเหตุนั้นแหละ เมื่อหายหลงแล้ว มันจึงเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาแทน ว่า เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแท้ๆรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆดังกล่าวมานี่ มันเป็นอย่างนั้นต้องศึกษาให้รู้ ความจริงนะจิตใจของคนเรามันคล้องอยู่ใน กามคุณทั้งห้านี่แหละอย่าไป อย่างอื่นใดเลย แม้จะเป็นนักบวชก็ช่างนะ หลีกออกจากกามคุณทางกายมาแล้ว แต่ใจนั้นสิ มันยังไปผูกพันอยู่อ่ะ นี่ต้อง เพ่งดูตัวเองให้มันเห็น นักบวชทั้งหลายนะ หรือว่าผู้ครองเรือนทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ไปเพ่งอยู่แต่ความพอใจในกามคุณ จนเกินขอบเขต อันเป็นเหตุให้ได้ล่วงศีลข้อที่สามที่ว่ากามเมสุมิจฉาจาร ไอ้เช่นนี้มันก็ก่อให้เกิดบาปอกุศลนี่ บุคคลผู้เพลิดเพลินในกามคุณเกินขอบเขต จะเป็นผู้ครองเรือนก็ดี มันก็นำทุกข์นำโทษมาให้ แต่ถ้ารู้จักพอดี ไม่ให้ล่วงศีลข้อ พุทธบัญญัติดังกล่าวมานั้น มันก็ ไม่เกิดโทษ เกิดทุกข์อย่างหยาบคายร้ายกาจ แต่มันก็ต้องให้เกิดโทษเกิดทุกข์ ในการเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสาร อันนี้ แต่มันไม่ถึงกับไปให้เกิดทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้นหมายความว่าอย่างนั้น โทษแห่งกามคุณนี่นะ พ้นจากทุกข์ชนิดหนึ่งมันก็ไปติดอยู่ในทุกข์อีกชนิดหนึ่ง นี่มันต้องใช้ปัญญาคิดใคร่ครวญให้มันเห็น ผู้ครองเรือนทั้งหลายถ้าพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ก็จะไม่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณโดยส่วนเดียว จะหาหนทาง สั่งสมบุญกุศลฝึกฝนกายวาจาใจของตน ให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมลทินต่างๆหมายความว่าผู้นั้นตื่นตัวได้หายหลง และจะไม่ ยึดถือเอาบาปเอาโทษทั้งหลายติดตัวไปเลยแม้ว่า จะต้องเกิดอีกในโลกหน้าต่อไปก็จะไม่หาบเอาบาปเอาอกุศลต่างๆติดตัวไป จะเอาแต่บุญแต่คุณนี่แหละ เป็นยานพาหนะรองรับดวงจิตอันนี้ไปสู่โลกหน้า มันถึงจะมีความสุขได้ นี่ผู้ไม่หลงไม่เมา ผู้ตื่นตัว มันก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละ ผู้ไม่หลงก็หมายความว่า รู้ได้เลยว่า จิตใจของปุถุชนคนเรานี่นะ มันมีทั้งดีทั้งชั่วหมักหมมอยู่ในใจนี่